เจ้าเสน่ห์ คนเล็กเจ้าสนองครับที่เล่าเมายา เหตุการณ์จะเป็นเช่นไรฉากนี้พบกันแล้วครับกับศักยภาพการแสดงนางเอกเสียงดีมัดสีน้อย ชมบทบาทการแสดงเป็นแม่เฒ่าจำเนียรครับ
รักที่ไหน ใคร ว่าแน่ เท่ารักของแม่ จำเนียน ใจแม่ปัก รักลูกไม่เปลี่ยนสองคนวนเวียนวายวุ่น อยากเห็นลูกเขา ทิ้งเหล้า ทิ้งขวด อยากเห็นลูกบวช แผ่ บุญ
แม่อยู่ไหนนะแม่อยู่ทางเนี้ยอ๋ออยู่นี่อยู่นี่เอง เห็นไหม เห็นกันไหม แม่น้อง แกยังไว้ผมมวย แม่น้องและแม่ยังสวยคบมาสั่น แม่ถือกำเนิดถึงจะเกิดมานานแต่แม่ยังอวบ ยังอัน อบอุ่นดูนมหน่อยสิ
โตป่านนี้จะมาเล่นนมอีกเนาะ
นี่แกเห็นหรือยัง ฉันเมาอย่างพี่ยง แถมยังมีแม่พง เพิ่มพูน แล้วก็เมาตามสภาพ แม่จ๊ะ ฉันกราบเท้าแม่
เฮ้ย นี่มันหัว เท้าอยู่นี่
อ้าวนะ
เออ
เมา
เออ
เราจะหมด นัดกับพี่ยมมาไว้จะไปตั้งโต๊ะกินกันตรงนู้นขอตังค์มั่งซื้อเหล้า
หนอง
จ๊ะ
มาทีไรก็ผิดหวังซะเมื่อไหร่ละลูกเอ้ย
นั่นน่ะสิ
แม่ก็เตรียมไว้ให้ทุกวันเนี่ยกินก็ไปเถอะกินแม่งใส่รั่วไปเลย
อ้าวแล้วจะบ่นทำไมเนี่ยเอออ้าวเอออ้าว
เก็บตังค์ให้ลูกกินเหล้าทุกวัน
เร็ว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 
ไม่มีวันไหนไม่มีให้ลูกฮะ
ขอปุ๊บได้ปั๊บไม่เคยผิดหวัง เร็วๆที่ไหนอะตังค์เนี่ย
หนู ในกระเป๋าไม่มีตังค์ว่ะ
อ้าวทำไมไม่มีอ่ะ
เออแม่ลืมไปคิดว่ามีตังค์ในกระเป๋า เมื่อวาน
ยังไงยังไง
แม่ไปรับจ้างเก็บมันเขาแม่เป็นลมทำงานครึ่งวันแม่ลืมเบิกเงินเข้ามาวันนี้ไม่มีตังค์แล้วลูก ลืมค่ะ
แกพูดจริงพูดเล่น
พูดจริงๆแ
แล้วทำไมไม่เบิก แกรีบไปลงก่อนทำไมที่หลังก็จะไปลงแกเบิกตังค์ก่อนแล้วค่อยไปลง
ม่ลืมลูก
ไม่มีตังค์ใช่ไหม
ไม่มีตังค์
เนี่ยเขาบอกโบราณแก่แล้วแก่เลยแก่แล้วไม่มีเงินทองให้ลูกหลานผ่านจะแตกความชิบหายไอ้เหี้ยตายห่าจะมึง
เฮ้ยไอ้หนอนหยุดนะ
โอ๊ย
แม่
โอ๊ย
เป็นไรเนี่ย
ไม่ต้องมายุ่งเลย ไอ้แนวต่อยหน้าฉันเนี่ย
ที่ต่อยหน้าไอ้สนอง ต้องต่อยแม่ เพราะมึงบีบ คอแม่ ทำไม
ต่อยกูซะหน้าบานไปกำมังเข้าหมาเลยเนี่ย
มันจะฆ่าแม่ แกรู้ไหม
อะไรก็มึง
ติดเหล้า เมาไม้หมกมุ่น
สงสัยจะเมา
แม่เมื่อยรู้ไหม ไม่มีหมอ น้องมานวดคอ ให้แม่
ฮะ
เออ
เอ็งไม่น่า มาสารแหน่ เข้ามาวอแว วายวน
แม่ไม่กูก็
ฉันผิดเหรอแม่
เลยบีบคอแก มึงไม่เห็นไงแม่เขาเส้นจมแต่กูกำลังจกเส้น
อ๋อ นี่แสดงว่าแม่ปวดคอเส้นคอแม่เขาจม
เออ
ถ้าฉะนั้นพ่อจ๋าแม่จ๋า หมู่บ้านวัดสามขา
ทำไม
ใครคนไหนปวดคอให้กิจชัยวัฒน์ไปนวดได้ถึงบ้านเลยนะ
ดีนะมึงมาเร็วเนี่ยถ้ามึงมาช้าแล้วแม่ตาไม่กลับ เส้นมันจมลึกไว้ แม่ไม่กูก็เลยบีบคอแก แล้วมึงได้ยินแล้วแม่พูดไหม แล้วมึงจะมา ต่อยหน้ากูทำไม ชะไหน พี่ชายเฉียวชุน
แม่เข้าข้างมัน
ไปฟังอีลาค่าอีลม
ฉันรักแม่ สงสาร แก ไม่โกรธ จะผิดหรือถูกลูกขอโทษ แม่จ๋าอย่าโกรธรู้กุล มึงฟังไว้นะ
ฟังอะไร
ลูกหญิงเขาดับ ถูกจับได้ ลูกหญิงเขาดับ ถูกจับได้ แม่บอกว่าลูกชาย แม่ดี แม่คอยให้ทาย ลูกชายทุกทีแม่ เป็นแบบนี้คอยหนุน
เนี่ยมึงบวชมากแล้วเป็นไงไอ้เจี๊ยบกูบอกจะบวชนานไง
นะ
บวชนานแล้วก็เทศไปจาราชันเลย
พ่ออาจพลาด แม่อาจผิด มีคุณคิด อย่าฆ่า
มึงพร่ำอะไรเนี่ย
สมควรเชิดชู บูชา อ้อมอกแม่อา อบอุ่น นี่ติดเหล้า ติดมา ฆ่าพ่อแม่เรื่องนี้ มีแน่พี่น้อง
เคยได้ยิน
นา อับประยศ สยดสยอง ฟังผม ขอร้อง วัยรุ่น นี่สัตว์สี่ขา หมาไม่มีคน ยังดีกว่าไอ้คน ลืมคุณ
โอ้ แม่แล้วก็ไปดูข้างมันเลยเนี่ย ชักขึ้นแล้วไง
เทศแล้วก็ฟังด้วย
ด้วยแรงฤทธิ์พิสุดา มาโดนฟ้าผ่าดินพลาดแม่
ใจเย็นใจเย็น
คงจะเป็นตะคริว หิวจนไส้จะขาดยืนเสียงประสาทสิ้นละตู เฮ้ยสตังมีไหม เอาให้กูมั่ง
ก็นี่ไงเนี่ยมึงก็ไปซื้อสิไป
มันไม่พอ
กูยังไม่ได้อย่างมึงเลย
สตังมีไหม
ไม่ให้หรอก
มึงเอาให้กูมั่งนี่กูกำลังนะคลุ้มนะคลั่งเลยหัวเข่า กูต้องตายแน่นอนกูเริ่มร้อนร้อนหนาวหนาวเวียนหัวตัวเบามันทน แม่ขอตังค์ให้ไอ้เน่น้องหน่อย นะแม่นะ
อะไรอีกแล้วแม่
แม่ยืนแล แม่ขอร้อง เอาเงินให้น้องสักร้อย
น้อยเดียว
น้องมันขอ รอคอย ช่วยน้องหน่อยเกื้อหนุน ให้น้องมาสักร้อย
นี่หาเงินมา ไม่ได้หาให้มัน
อ้าว
เอาไปซื้อข้าวสาร รอกหม้อ
นี่พูดไม่รู้เรื่อง
ให้ มันอีกครั้งวันหลังก็ขอ ไอ้กริดเอ่ยไม่ต้องรอต้องลุ้น กูไม่ให้
ถ้ามึงให้สตังค์เดี๋ยวกูจะนั่งให้มึงต่อย ทีละร้อยเอาไม่เล่า
แหมมีปัญญาจ้างเหรอมึงเนี่ย
ถ้าได้สักร้อยจะยอมให้ต่อยเรา และจะไม่ โกรธเขา เครื่องคุณ
ร้อยเดียวกูไม่ให้ แม้แต่บาทเดียวกูก็ไม่ให้มึง
นี่กูไม่ได้สตังค์ แถมยังถูกมึงต่อยมึงต่อยหน้ากูหน้าไอ้เน่นะ
ทำไม จะต่อยเพื่อสั่งสอนเตือนสติมึงไง
กูเป็นน้องมึงนะเนี่ย
กูเป็นพี่มึงนะ
แต่นอกเรื่องกูแก่กว่ามึงนะ
แต่กูใหญ่กว่ามึงเอาไหมล่ะ
อะไรใหญ่
ตัว
นี่ฉันไม่ได้สตังค์และแถมยังถูกต่อย ไอ้น้องนี่มันน้อยใจนะ พี่ก็ไม่แลแม่ก็ไม่รัก เฮ้ย อารมณ์ละกูชักเฉียวชุน
จะมากไปแล้วนะ
นี่กูจะลงแดงตายแต่มึงไม่ให้ตะตัง
เรื่องของมึงไง
ขอแล้วมึงก็ช่างนิ่งเฉย
ปล่อยมันแม่
มึงเป็นอะไรไม่สนใจกูเลย กูขึ้นเลยนะ แถมยืนข้างหลัง ไม่ฟังกูเลยงานนี้ละเว้ย เดี๋ยววุ่น ต่อยกันมันไม่จ้าต้องเอาดาบไปแย่
ฮะ
เดี๋ยวกูจะฟันแล้วไม่ให้แหลก เป็นจุน
อย่านะลูก น้องแด
ไอ้น้อง
ขอตั้ง100
ใจเย็นลูกคุณพี่
มึงกับกูไม่เคยทะเลาะกันถึงขนาดนี้ มึงติดเหล้าจนขาดสติแม่มึงยังจะทำแบบนี้กูเป็นพี่มึงมึงยังไม่เกรงใจเอาสิ วันนี้มึงกับกู มาสู้กันกูจะสั่งสอนมึงให้รู้สำนึกถ้ากูไม่สั่งสอนมึงซะบ้างมึงจะเคยตัวไอ้น้อง
กูไม่ฟังคำที่มึงเทศกูขอตังค์100แล้วจบเลย ให้ไหม
ลูกจะทะเลาะกัน
กูขอยืม
น้องเป็นลูก
ขอยืมมาขอยืมมาให้ดอกละ
มึงกูฟันหน้าเลย กูไม่ให้
ไอ้หน้าด้านมึงใส่จะเมามึงอ่ะ มึงไม่ให้กูให้เอง โอ้โหเก่งกาจชิบหายเลย ไปไกลเลย
ไอ้เดรัจฉานนี่แม่มึงนะ มึงผลักแม่ถึงขนาดนี้เลยเหรอไอ้น้อง
มาขวางกูอ่ะ
มึงกับกูต้องเห็นดีกันวันนี้
ลองเข้ามาสิ ไปไกล
อย่าทะเลาะกันลูกอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันลูก
ตังค์ไม่ได้กูเหรอมึงจะจูบเลยไอ้
น้อง
ปล่อยมาเถอะแม่
เป็นไงลูก
แสบ แสบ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  แม่น้ำอะไรไหลมาเนี่ย เลือด เลือด แม่ไอเด็กมันทำหน้าฉันเลือดไหล ไอเด็ก มึงมาดูผลงานมึงที่มึงทำอะไรกับหน้ากูเนี่ยฮะ
หลุดหมดเลยกูอะ มึงนี่มันจริงๆเลย
เล่นกับกูต้องถึงพริกถึงขิง
ไอ้น้อง
ถอย
เฮ้ย ไอ้หน้าแตก
ผาย
หน้าแตกหูแยะเลย
นี่นะคนตีน
ไง
มึงไม่ต้องรีบพูด
ไอ้กิดหน้า
กอไก่แล้วโดนเด็กวะ ในเมื่อมึงทำกูหน้าแตก มึงทำให้เลือดกูไหล
ถ้างั้น
กูก็บ้าเลือดแล้วไปได้ไกลไปเลย
แม่ มึงนี่มันอะไรนักหนาเนี่ยฮะ มึงจะบ้าไปใหญ่แล้วนะ เลือด
อกหน้าแตก โดนเตียง
อยากจะอ้อนสำออย ไม่มีใครก็สงสารมึงหรอก
ทั้งลุกทั้งลบ ทั้งหลบทั้งเลี้ยง ตะวัด และฟัดเวียงวายบุญ
อย่าไปสนใจมันแม่
เมื่อแม่ ไม่มีแถมพี่ไม่มอง งั้นมึงฟัง กูก้องประกาศ ขอตัด เยื่อใยและก็ไร้เครือญาติ กูขอตัดขาดเครื่องคุณ กูจะไม่กล้าดาบหน้ากูจะไม่มาที่นี่กูไม่เหยียบบ้านนี้แล้วแน่ๆไปไกลๆ ฟัง ไอ้น้องไม่มีและทั้งพี่ทั้งแม่ ของมาลบ ชื่อแท้ สิ้นสูญเลย กูไปแล้วไม่กลับ มารับกรรม และก็เลิกใช้นามและสกุลมึงจำไม่ดีนะกูไอ้หนูไม่มีใครรักกูกูไม่อยู่ก็ได้นี่ก็มันค่อยงามเนี่ยกูจะไปอยู่กับยมกูจะไปอยู่กับพี่ยม และฟังให้ดีถ้าหากกูไอ้หนองได้ดีได้ดีเมื่อวันใดไม่ว่าจะเป็นมึงหรือมึงจะเสือกไปเกาะแข้งเกาะขาของกูกินล่ะไปละสวัสดีความด้วยหากช่วย
ใจมากกว่าจ้ะแม่ แม่ปล่อยมันเถอะ ทุกครั้งที่ทะเลาะกันมันก็ออกจากบ้านแบบนี้มันก็กลับมาเอง มันหวังจะให้แม่สงสารมันเรียกร้องความ แม่ แม่ตบหน้าฉันทำไม
ตบหน้าทำไมก็มึงเห็นไหม ปากก็พร่ำมารักแม่
ฉันไม่ได้ผิดนะ
สงสารแม่พูดทุกวันทุกวันแต่ทำไมอ่ะ มันแค่100 เดียวมันซื้อใจแม่ไม่ได้หรือไง ก็เอาเงินให้น้องมันไปสัก100มันก็จบแล้วไม่ต้องมาทะเลาะกันมันตีกันถึงขนาดนี้
ขอโทษนะแม่นะ ฉันขอโทษนะแม่แม่อย่าโกรธฉันนะ
เห็นไหม สนองต้องออกจากบ้านไป พวกแก คนเดียวเท่านั้น จำไว้นะ ตราบใด ที่สนองมันไม่กลับมาบ้านเอ็งกับแม่ไม่ต้องมาเจอหน้ากันไปจะไปไหนก็ไป
แม่ฟังฉันก่อนสิแม่ แม่ ตบหน้า ด่าเสน่ห์น้องผม เกเร แม่ รัก แม่ไม่อภัย กลับใส ผลัก เสน่ห์คิดมา หัวหมุน ปวดร้าวอุรา น้ำตาลวง เสน่ห์ตกดวง อาดู ฉันจะคอยเฝ้าแม่อยู่ไกลๆฉันจะไม่ไปไหนทั้งนั้น แม่ ฉันรักแม่นะ